สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อคืนราคาทองปรับตัวลง 20 กว่าเหรียญในขณะที่กองทุนไม่ได้ทำอะไร แล้วลงจากข่าวอะไรอะแบบเนี้ย เริ่มจากข่าวเมื่อคืนที่มีผลกระทบอย่างแรกเลยนะครับ เป็นข่าวที่เราคุยกันเมื่อวานในเรื่องของ CME Group อะครับที่เขามีการปรับ Margin ในส่วนของ Silver นะครับจาก 14,000 เป็น 16,000 เหรียญนะ มันทำให้รายย่อยอยู่ในตลาดไม่ได้นะ การทำแบบเนี้ย Silver เลยมีการปรับตัวลงเยอะมากนะครับ พอปรับตัวลงเนี่ยเมื่อคืนนี้หุ้นเนี่ยขึ้น เมื่อคืนเนี่ยหุ้นขึ้นเยอะเลยนะ มาจากอะไรรู้ไหมครับพี่ มาจาก flow ที่ไหลออกจากตลาดพันธบัตร เห็นไหม มันคนละส่วนกันเลยนะ พอ flow เขาไหลออกเนี่ย เมื่อเช้าที่ก๊อฟเข้าไปดูเนี่ยตัว yield หรือ convenient yield อัตราผลตอบแทนเนี่ย โอ้โห แท่งแบบ สูงปี๊ดเลย คือเขาต้องการเงินเข้ามาครับ เพราะ flow เขาไหลออกไปที่ตลาดหุ้นเมื่อคืนดาวโจนส์บวกไปเท่าไหร่อ่ะ 300-400 จุด 400 กว่าจุดด้วยเมื่อคืนเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นตัวกดดันทอง และแถม silver เนี่ย พอมีการปรับ margin มัน silver มันวิ่งนำไปแล้วนะครับ silver นี่เป็นดัชนีชี้นำทองตัวหนึ่งเลยนะ พอ silver ลงตัวทองก็ลงตามไปด้วย เราจะเห็นว่า เอ้าทำไม dollar index มันอ่อนค่า flow ไหลออกอะ ดอลลาร์อ่อนมันไม่ได้บวกต่อทองเลยน้องก๊อฟ ตามทฤษฎีอ่ะมันบวก แต่เมื่อคืนอ่ะมันไม่ใช่นะครับ นี่คือตลาดการเงินมันเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ กองทุนกันดีกว่า เมื่อคืนกองทุนทำอะไรมาดูนะครับ เมื่อคืนนี้กองทุน SPDR คงทองเท่าเดิมที่ 1,157.5 ตันนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ทองหล่นมา 20 กว่าเหรียญนะเมื่อคืน คราวนี้มาดูในการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับ การประกาศตัวเลขคืนนี้มีตัวเลขหลักๆเลยสำคัญช่วง 20:15 เป็น ADP Non-Farm พูดง่ายๆว่าเป็นการจ้างงานภาคเอกชนที่เขาออกมา แจ้งตัวเลขนะครับ ตัวเลขเดิมเนี่ยติดลบ 123,000 รายนะครับ แต่คาดการว่าจะดีขึ้น 48,000 ราย มันก็น้อยอยู่ดีนะ แสดงว่าตัวเลขนี้บวกก็ได้ ลบต่อทองก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ส่วนตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่มกว่าขึ้นไปนะครับ ในเรื่องของ Final Service PMI อะไรพวกนี้ คาดการส่วนใหญ่บวกต่อทองทั้งหมดเลย สิ่งที่ก่อนที่จะเข้าเรื่องของกราฟค่าเงินบาท อย่างเมื่อคืนนี้ตัวที่ทำให้หุ้นขึ้นเนี่ยก็นึกออกแล้วมีอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของเมื่อคืนมีนายโจไบเดนเนี่ยพอเขาเข้าไปแถลงต่อ วุฒิสภาใช่ไหมครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยนั่นหมายความว่า ถ้ามีการอัดฉีดเงินเขาก็ไปแจกแจงอะว่า ถ้ามีการอัดฉีด 1.9 ล้านล้านที่หลายคนเขามองว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยแต่ถ้าหากว่า มีการอัดนโยบายนี้ผ่านได้เนี่ยโอกาสที่ GDP จะโตในไตรมาสแรกเลยเนี่ย สูงอาจจะเผลอๆจะนำยุโรปด้วย พี่ใช่ไหมครับหุ้นขึ้นทันทีจากตัวนี้แหละคราวนี้กลับมาดูเรื่องค่าเงินบาท ค่าเงินบาทชุดนี้ตีแนวรับแนวต้านแบบง่ายๆลองหัดทำดูนะตีแนวต้านแบบนี้นะครับ ตีลงมา จะเห็นว่าแนวต้านอยู่ที่ 29.97 นะมีแนวต้านถัดไปที่ 30.03 พูดง่ายๆว่าค่าเงินบาทตอนนี้พอแตะ 30 เท่านั้นนะม้วนลงเลย แต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานเราจะเห็นว่าจุดต่ำเขาเริ่มยกขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าแนวรับลึกๆอยู่ที่ 29.82 เท่านั้น indicator สูงมากอย่างเงี้ยโอกาสที่เขาจะพักตัวลงมามีนะแต่ต้องเรียนก่อนว่าถ้าแนวโน้มดอลลาร์อ่อนค่า นะครับ แบบเนี้ยโอกาสที่บาทจะแข็งมีแต่บาทบ้านเราไม่แข็งตามพี่เห็นไหมว่าเนี่ยเขาไม่แข็งอ่ะเขายังจะพยายามอ่อนด้วย โอกาสที่บาทที่จะอ่อนต่อไปมีนะครับสำหรับค่าเงินบาทและถ้าบาทอ่อนจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์ครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของ ทองคำแท่งนะ965เราจะเห็นว่า ตัว965เนี่ยตีจากด้านบนลงมาด้านล่างจะเห็นว่าแท่งเทียนเคลื่อนที่ออกด้านข้างเลยนะครับ แนวต้านสำคัญคือ 26,470 เมื่อวานที่เราให้กันไว้พี่จะเห็นว่าเขาขึ้นมาได้นิดเดียวอ่ะ เขาพักเลย คราวนี้แนวรับ 26,180 กลายเป็นแนวรับและแนวต้านสำคัญในวันนี้ไปเรียบร้อยนะ ทำไมถึงเขียนว่าเป็นแนวรับและแนวต้านสำคัญรู้ไหมครับเพราะเนื่องจากว่า 26,180 เนี่ย ถ้าเขาสามารถยืนได้มันจะเป็นแนวรับที่แข็งที่จะมีโอกาสฝ่าขึ้นไปด้านบนนี้เลยนะเพราะเขาเป็นแนวรับที่แข็งนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วถ้าเกิดมันหลุดแล้วน้องก๊อฟก็จะเป็นแนวต้านได้ทันทีเลยครับ ผมวันนี้ผมก็เลยให้แนวสำคัญไว้ที่เป็นแนวต้านไว้ก่อนเพราะราคาตอนนี้ยังเช้าอยู่ไง 26,160 150 160 เนี่ยจะอยู่โซนๆเนี้ย ถ้ายืน180ได้โอกาสขึ้นไปถึง 26,470 ก็มีแต่ขึ้นมาใกล้ๆถึงอ่ะ พี่พอใจขายพี่ขายได้เลยครับ จะมีแนวต้านสำคัญถัดมาที่ 26,550 โซนเนี้ยบนเนี้ยแหละครับเช็คทีไร ล่วงทุกที ฉะนั้นแนวต้าน 26,710 เป็นไปได้แต่จะไม่ใช่ช่วงนี้ไง แต่นี่มาเดือนกุมภามันเกิดได้ทุกอย่างนะก็บอกก่อนนะครับ ฉะนั้นแนวรับวันนี้ที่ให้ไว้สำคัญเลยคือ 25,960 นี่ดูนี่ เทสหลายครั้งเห็นไหมครับเนี่ยหลายครั้งไม่หลุดแล้วเด้งไม่หลุดแล้วเด้งเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนก็เทรดอยู่ก็เห็นอยู่ประมาณ 26,000 นะเมื่อคืนเนี่ย ไม่ถึงแล้วก็ขึ้นเลย ฉะนั้นแนวรับนี้สำคัญรับที่สำคัญกว่าคือ 25,700 นี่พี่ดูเด็ รับเนี่ย แสดงว่าข้างล่างมีแรงซื้อมหาศาลเลยแต่ถ้าหลุด จะเสี่ยงไหมอ่ะดูเด็ถ้าหลุด 30-40 เหรียญเลยนะบอกก่อน คราวนี้มาดูในส่วนของ indicator นะครับอยากให้ดูเรื่องนี้ เพราะว่าเนี่ยจุดสูงเขาต่ำลงจะเห็นว่าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบด้านล่างเห็นไหมครับจุดเนี้ยเขาขึ้น พอเขาขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต่ำไงมันเลยต้องขึ้นก่อน แล้วเขาฝ่าเส้นนี้ไปได้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นเลย แต่สิ่งที่ก๊อฟอยากให้พี่ดูในเรื่องนี้เลยคือตอนที่ราคาเขาขึ้นที่สูงๆเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยที่สูง แต่ว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะแต่ indicator เตี้ยกว่า อันนี้มีนัยสำคัญแสดงว่าราคาที่ขึ้น volume ไม่สัมพันธ์มันก็ทิ้งดูแต่แท่งใหญ่อย่างกับยักษ์เลย หล่นลงมาข้างล่างเพียงแต่ว่าตอนนี้ราคาที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยโซน160 150เนี่ยแถวเนี้ย มันน่าซื้อนะมันต่ำอ่ะคือน่าเสี่ยงซื้อมากกว่าส่วนตัวนะพี่ก็มองว่าน่ารับแต่ถ้าหากว่าพี่มองว่ามีอยู่แล้วเนี่ยงั้นก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับคราวนี้กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองนะครับกับพี่ๆที่เทรดทองคำ94% หรือซื้อขายขั้นต่ำ1กิโลนะครับ ทอง1กิโลเท่ากับ 65.6 บาทหลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับให้ความสำคัญกับแนวต้านไว้ก่อนเลยนะครับเนี่ยโซนเนี้ย 27,120 ฉะนั้นราคาที่หล่นลงมาโซนนี้สูงกว่านิดหน่อย130หรือต่ำกว่าเนี่ย ถ้าชอบก็ตัดสินใจซื้อดีกว่าโซนนี้เพราะถ้าเกิดขึ้นได้ถือว่านี่เป็นแนวรับไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาฝ่าไม่ได้ตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่สำคัญทันที ถือว่าเป็นรับและต้านที่สำคัญอยู่ที่เบรกไหม เพราะนี่มันเพิ่งต้นเดือนกุมภาไง เดือนนี้ส่วนใหญ่ไซเคิลนี้มัน เขามักจะขึ้นต้องใช้คำนี้ ส่วนแนวต้านถัดไปถ้าสามารถเบรกจุดนี้ได้ 27,422 บาทจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ มากถ้าขึ้นมามีกำไรปิดได้เลยครับพี่ และแนวต้านที่สำคัญถัดมาคือ 27,505 บาทจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เช็คชื่อทีไรทิ้งทุกทีนะจากราคานี้แนวรับวันนี้ที่ให้ไว้สำคัญคือ 26,894 สำคัญมากเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยราคานี้เลยนะครับ พักเด้งส่วนใหญ่พักและเด้ง แต่หลุดไม่ได้ หลุดส่วนใหญ่มีแนวรับอยู่ที่ 26,625 ตรงนี้ ถ้า test อย่างเงี้ยแล้วเด้งไม่มีปัญหา เพราะแสดงว่าการที่ test แล้วเด้งเนี่ย แสดงว่ารอซื้อมหาศาลมากโซนเนี้ย แต่ถ้าหลุดจะเจอแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องรับเสี่ยง นี่คือทองคำแท่งครับ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของ GO นะครับ GO เนี่ย จริงๆอ่ะก็วัดชุดขึ้นให้พี่ 1 ชุด ชุดลง 1 ชุด แต่ว่าด้วยเครื่องมือเนี้ย ถ้ามันทับซ้อนแล้วจะงงเลย ก็เลยตัดแต่ราคาส่วนนี้มาให้ดูแบบนี้นะครับ จุดสูงถึงจุดนี้เราจะเห็นว่าราคาเขาเคลื่อนที่ออกข้าง อยู่ในกรอบ ถ้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ในกรอบพอดีเลยอ่ะ ไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,879 เลย ฉะนั้น 1,879 จะเป็นแนวต้านที่สำคัญ ส่วนแนวต้านวันนี้นะครับ ส่วนตัวก็มองที่ประมาณ 1,844 โซนนี้ 1,859 โซนนี้ แสดงว่าถ้าราคาตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะครับ 1,838 เนี่ย ถ้าหากว่าเขาขึ้นไม่ได้ โซนนี้โอกาสพักมาที่ 1,826 มี แต่ถ้าฝ่าได้ก็เนี่ยตามต้านนี้เลยครับ ขึ้นมากำไรพี่ปิดอย่างเดียวเลย เพราะ indicator เขาค่อนข้างต่ำ โอกาสที่ปรับขึ้นส่วนตัวก็ให้น้ำหนักมากกว่า เพราะมันต่ำอ่ะ ถ้ามันสูงสูงเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวเนี่ยสูงเห็นไหมครับ ราคาจะสูง ถ้าใครดูอันนี้ก็โน้ตใส่กระดาษไว้นะครับพี่สำคัญนะครับ แท่งราคาสูง indicator สูง คราวนี้มีแท่งราคาสูงใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ indicator ไม่สูงเท่า ไม่ใช่แบบนี้ โอกาสลงมีมากกว่า ตลาดนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครเลยพี่ ใครละเอียดกว่าใครเท่านั้นนะครับ ผมอะมาไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ ผมมาสอน อยากให้รู้เท่านั้นเอง แนวรับ 1,826 โซนนี้เนี่ย ถูกก็ซื้อ ถ้าเกิดเขาพักตัวหลุดลงมาก็ 1,812 เนี่ย โซนนี้ และ 1,793 อ๋อ เกือบลืม 1,793 เนี่ย โซนนี้ที่ก๊อฟให้ไว้เนี่ย โซนนี้เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยแถวนี้เลยเนี่ย ไม่ใช่ราคาที่น่าซื้อนะ มันเป็นราคาที่ถ้าเกิดหลุดลงไปข้างล่างลึกกว่า แล้วเขาเด้งเมื่อไหร่ พี่โน้ตราคานี้ไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยแถวเนี้ย แล้วพี่ค่อยซื้อ เพราะถ้าหากว่าหลุดตั้งแต่ 1,812 เนี่ย 12 13 นี่มันไม่น่าซื้อแล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวเนี่ย พอหลุดปุ๊บเนี่ย โครม มันจะเป็นแบบนี้เอา นี่คือ GO ครับ กลับมาในส่วนของ Gold Future เหมือนกันเลย วัดเป็น Fibonacci 2 ชุดแบบ retest หาชุดลงและ retest หาชุดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าราคาเคลื่อนที่ในกรอบ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 26,510 นี่แถวนี้ ฉะนั้นแถวเนี้ยถ้าฝ่ายากจะมีแนวต้านวันนี้ 26,320 ตรงนี้ครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะ ปิดอยู่ที่ 26,240 นะครับ ถ้าขึ้นได้ก็จะมีแนวต้าน 320 ต้องเรียนก่อนว่าถ้าฝ่าได้โอกาสถึง 510 สูง แต่เขามีจุดสูงเนี่ยที่แนวต้านที่เราเคยให้กันไว้ก่อนนี้คือ 630 จำได้ไหมครับ กลายเป็นแนวต้านที่สำคัญไปแล้วพี่ 26,710 อะไรเนี่ย ไม่เจอแล้วอะ่ะ มันได้แค่นี้แหละ สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆวันนี้คือแนวรับ 26,100 เมื่อคืนหล่นลงมาถึงด้วยนะ เป๊ะเด้งเลย เนี่ย100 กว่าบาท พอใจพี่ก็ปิดเลยเดี๋ยวเปิดมา แต่ถ้าหากว่าเขายืน 320 ได้ ก็ค่อยไปออกเพิ่มก็ได้นะครับ ไม่ต้องออกทีเดียวหมด สิ่งที่ก็อยากจะเรียนพี่ๆในตอนนี้คือแนวรับ 25,940 มันคือตรงนี้ และ 25,690 คือตรงนี้ ก็พิจารณาดูนะว่าถ้าเกิดถึงแถวเนี้ยที่เขาหล่นลงมาแรงๆอ่ะ เราจะน่าไปช้อนซื้อไหม จะรับแล้วขึ้นเลย หรือช้อนหักช้อนงอ อันเนี้ยตอบไม่ได้ รับอยู่แค่นี้ไม่ควรหลุด เพราะถ้าหลุดเนี่ยพี่ดูเลย มันทิ้งอ่ะ แล้วน้องก๊อฟให้ตรงนี้ไว้ทำไม ก็ถ้าเกิดมันหล่น ถ้าสาย sell มีไง คนที่เขาชอบ short position ถ้าเกิดหล่นลงมาแล้วมันหล่นเร็วๆเนี่ย พี่ก็ short แล้วก็ไปปิดทำกำไรจะโซนนี้หรือราคานี้ก็ได้ เอาที่ชอบเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่อยากเรียนในเรื่อง indicator นะครับ คือเราตีเส้นแบบนี้ ด้วยความที่เขาต่ำมาก เขาชอบขึ้นเห็นไหมเนี่ย พอขึ้นรู้ได้ไงว่าขึ้นก็มันฝ่าไงเนี่ยมันก็ขึ้นต่อ แต่การขึ้นอ่ะจุดสูงเนี่ยเขาเตี้ยลงแต่ราคามันเท่ากัน แสดงว่าให้น้ำหนักโอกาสฝ่าไม่ได้มันสูงและมันทิ้ง เขาไม่มาตะโกนบอกเราด้วยนะพี่เขาทิ้งเลย แต่ตอนเนี้ยราคามันต่ำมาก เนี่ยโซนเนี้ยมันน่าซื้อมากกว่าในตอนนี้ อย่าไปไล่ซื้อแถวนี้นะ ถ้าซื้อแถวนี้ดีกว่า คราวนี้มาดูในส่วนของ Go Spot Go นะครับ วิธีการวัดก็วัดจาก 100 ลงมาข้างล่าง ราคาขึ้นในกรอบชัดเจนนะครับ แนวต้านที่ให้ไว้วันนี้เป็นแนวรับเมื่อวาน นั่นคือ 1,839 ก็ test รับอะหลุดด้วย แล้วยื้อ indicator ต่ำต่ำโคตรต่ำต่ำมาก อย่างเงี้ย ถ้ายืนเหนือ 1,839 ได้เขาจะขึ้นเอานะ บอกก่อน เพียงแต่ว่าการขึ้นรอบนี้อาจจะไม่ค่อยฝ่า 1,862 ได้ในทันทีนะครับพี่ เพราะเนื่องจาก RSI ก็เป็นสัญญาณขาย เนี่ย ฉะนั้นแนวต้านวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,850 เนี่ยเส้นเนี้ยแหละ เป็นเส้น EMA 50 วันลองไปใส่ในเครื่องมือพี่ดูนะครับ ก็ให้น้ำหนักเป็นต้านแรก ต้านต่อไปก็ 1,862 ถ้าขึ้นมาได้ก็โซน 70 น่าจะประมาณเนี้ยกรอบ ถ้าแถว 60 กว่านี่ก็ถ้าซื้อแถวเนี้ย 30 กว่าเหรียญ พอใจกำไร 20-30 เหรียญพอใจกำไรพี่ปิดเลยพี่นะครับ แนวรับ 1,822 และ 1,801 ในภาพนี้สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆคือ โอ้โห เคยลงมา test แล้วมันมีแรงซื้อเยอะมากเลยน้องก๊อฟเนี่ยก็มันต่ำเนี่ยมันต่ำเหมือนกันอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะมีแรงซื้อไงแต่ถ้าเกิดหลุดล่ะ โหไม่ต้องคิดเลยนะนู่นน่ะ 1,760 50นู่นน่ะประมาณนู้นนะครับ แล้วถ้าพี่อยากเทรดสั้นแล้วน้องก๊อฟทำไว้ให้เหมือนกันนี่แบบนี้แต่ผิดอย่าด่ากันนะแต่ทำไว้ให้แล้ว วัดฟิโบนัชชีไว้2ชุดชุดแรกคือตี100ขึ้นมาด้านบน นะครับฟึบลงมาด้านล่าง โซนเนี้ย ไม่ต้องจำนะเล่าให้ฟังเฉยๆนี่คือโซน false break หรือ 138.2% บริเวณ 1,829.30 เนี่ยโซนเนี้ย ด้วยความที่เขาเป็นโซน false break หรือลงที่ไม่สมบูรณ์มันจะเด้งแบบนี้แหละ เด้ง ขึ้นมากหรือเปล่า หรือเด้งได้น้อยก็วัดหาชุดลง ปุ๊บ โอ้ 1,845 ตอนนี้เท่าไหร่ 42 ใช่ไหม เด้งน้อยนะ 45 เนี่ยฉะนั้นตรงนี้ให้แนวต้านไว้ก่อนเลยเนี่ยต้าน แต่เป้าการขึ้นเขาจะอยู่ที่นี่ 1,850 1,855 เนี่ย 60 เนี่ยโซนเนี้ยจะขึ้นมาได้กำไรพี่ขายเลยครับ indicator ตอนนี้มันสูงแสดงว่าช่วงนี้โอ้ไม่ใช่ไม่มี ตลาดยังไม่เปิดนะในส่วนของพวก future นะครับแต่ว่า spot เขาเปิดใน6 โมงเช้าแล้วตรงนี้มันสูง ผมให้น้ำหนักพักเนี่ยแถวเนี้ย3940เดี๋ยวพี่เขาซื้อก็ได้เนี่ยผมว่าน่าจะมีพักอ่ะ เขาน่าจะต่ำแล้วเราค่อยซื้อขึ้นมา จบแล้วมีเท่านี้แหละถูกก็ซื้อแพงก็ขายไม่ไล่ราคาอย่าถัวสิ่งที่สำคัญอย่างเรียนพี่ๆเลยพี่ครับผิดอย่าถัวไหว้เลยอย่าถัวพี่เพราะผิดคือผิด มันแก้ง่ายกว่าไม่ถัวแล้วพี่จะออกได้ไงแล้วน้องก๊อฟมันมีวิธีเชื่อเหอะมันมีวิธี นะครับโชคดีเป็นของพี่ๆทุกคนแล้วเราเจอกัน ขอบคุณมากนะครับ